สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคชามาแชร์นะคะ ก็หยิบเรื่องราวที่เป็นประเด็นร้อนนะคะ ในตอนนี้ก็คือเรื่องของคุณแพท เพาเวอร์แพท นะคะ หรือคุณแพทวรยศบุญทองนุ่มนะคะ อดีตนักร้องหนุ่มชื่อดังในยุค เก้าสิบ นะคะ ใครที่เกิดในยุค เก้าสิบ เนี่ยก็น่าจะรู้จักคุณแพทดีนะคะ หลังจากที่อยู่ในเรือนจำมากกว่า สิบหก ปีนะคะ ก็ได้ถูกปล่อยตัวจากเรือนจำแล้วนะคะ หลังจากที่คุณแพทโดน ศาลตัดสินจำคุก ห้าสิบ ปีในข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและเสพค่ะ แต่ด้วย การประพฤติตัวที่ดีในเรือนจำนะคะ คือคุณแพทเนี่ยเขาได้เป็นครูดนตรีให้กับผู้ต้องโทษคนอื่นๆนะคะ กลายเป็นนักโทษชั้นดีที่ได้รับการลดโทษต่อเนื่องนะคะ จนเหลือเพียง สิบหก ปี หก เดือนค่ะ และในวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมานะคะ คุณแพทก็ได้รับการปล่อยตัวนับเป็นความดีใจของครอบครัวและก็ความตื่นเต้นของเจ้าตัวนะคะ โดยล่าสุดในรายการแฉทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เนี่ย แพทก็ได้มาเล่าเรื่องชีวิตในเรือนจำนะคะ แล้วก็สิ่งต่างๆที่เปลี่ยนแปลงหลังจากออกมาจากกำแพงสูงๆนะคะ โดยคุณแพทเนี่ยได้เล่าให้ฟังถึงสิ่งที่เปลี่ยนไปว่าโทรศัพท์เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนนั้นเนี่ยตนเองมองว่าหน้าตามันก็เหมือนกันเพียงแต่ไม่รู้ว่ามันคือยี่ห้ออะไรส่วนสิ่งที่ต้องปรับตัวมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องพื้นฐานทางด้านการกินการนอนแล้วก็การเข้าห้องน้ำนะคะ เพราะว่าตอนที่อยู่ข้างในเนี่ยทุกอย่างจะเป็นระบบ ตอนที่นอนเนี่ยก็จะเปิดไฟส่องสว่างนอนรวมกันเยอะๆ เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยก็จะมีแค่ฉากกั้น ตอนทำธุระก็หัวกับเข่าก็จะโผล่ออกมาค่ะ ซึ่งคุณแพทนะคะก็ได้พูดต่อนะคะว่าตอนที่รู้ รู้ตัวเนี่ยว่าจะได้ออกมาจากเรือนจำช่วงหนึ่งเดือนก่อนหน้าเนี่ยรู้สึกดีใจ ตื้นตันใจว่าวันที่เอ่อเราเฝ้ารอมันเนี่ยกำลังมาถึงแล้วนะคะ สิ่งที่เราตั้งใจกลับตัวกลับใจแก้ไขระยะเวลามันค่อนข้างจะยาวนาน ก็มีความหวังว่าเราจะได้ออกมาเฝ้ารอมาโดยตลอด พอมันมาถึงเนี่ยก็จะตื่นเต้นนะคะ วันของเราเนี่ยมาถึงแล้วนะคะ เมื่อคุณมดดำเนี่ยได้ถาม ว่าได้กลับมานอนที่บ้านเนี่ยห้องเดิมรู้สึกยังไงบ้าง คุณแพทบอกว่าก็รู้สึกเปลี่ยนไปจากที่นอนธรรมดาก็มาเป็นที่นอนนิ่มๆ หมอนก็เป็นหมอนจริงๆ คือข้างในนั้นเนี่ยเขาให้ ผ้าห่มคนละสามผืน คือปูนอนหนึ่งผืน เอามาห่มอีกหนึ่งผืน แล้วก็หนุนนอนอีกหนึ่งผืนนะคะ จะพับหรือม้วนอะไรก็ได้ แต่ก็เอาผ้าสามผืนเนี่ยเขาก็เอามาม้วนนอน หลังจากที่ออกมาเนี่ย เป็นการกราบเท้าพ่อแม่ครั้งแรกเลย เพราะที่ผ่านมาไม่เคยได้ทำ ตอนที่สมัย เราเป็นวัยรุ่นเนี่ย คือเขาบอกว่าเขาอายที่จะทำอย่างนี้ ก็ไม่กล้านะคะ พอได้เข้าไปอยู่ข้างในเนี่ย การที่เราจะแสดงความรักต่อบุพการีมันเป็นสิ่งที่มีค่า แล้วก็เฝ้ารอโอกาสที่จะได้ทำอย่างเนี้ยมาถึง สิบหก ปีด้วยกันนะคะ ที่เคยบอกว่าถ้าไม่ได้เข้าคุกอาจจะตายไปแล้วนะคะ ที่นี่เหมือนช่วยต่อลมหายใจต่อ คือช่วงที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยใช้ชีวิตสุดโต่งมาก อะไรที่เป็นอบายมุขเนี่ยทำหมดเลย คลั่งนักดนตรีของต่างประเทศที่เสพยา มองว่าสิ่งเหล่านี้มันคือร็อกสตาร์ เหล้ายาผู้หญิงสิ่งเหล่านี้แหละที่ต้องครบสูตรของร็อกสตาร์ เราก็เดินตามโดยที่ไม่ได้แยกแยะสิ่งที่ดีหรือไม่ดี ซึ่งถ้ามองจริงๆเนี่ยร็อกสตาร์เหล่านี้ก็ไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้ว ด้วยตอนนั้นเราอายุยังน้อยด้วยนะคะ คุณแพทบอกว่าตอนที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำแรกๆเนี่ยก็คิดนะว่ากว่าจะได้ออกมาก็อายุเจ็ดสิบแล้ว เพราะว่าโดนโทษห้าสิบปี แต่รุ่นพี่ในเรือนจำเนี่ยหรือเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่า ไม่ต้องอยู่ครบจำนวนก็ได้นะ ถ้าประพฤติดีทำตัวดี มันมีส่วนลด มีทางที่จะออกเร็วกว่านั้น อย่าไปกลัว หลังจากนี้นะคะ พออยู่แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำความดี วันของเราก็จะมาเร็วขึ้นตามการกระทำ หลังกำแพงสูงๆนั้นเนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรที่สอนเยอะมากทีเดียวนะคะ ในเรื่องของระเบียบวินัย เรื่องการใช้ชีวิตกับคนส่วนใหญ่ บางครั้งเนี่ยเอ่อก็อาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ยเจ๋ง แต่จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเราเป็นแค่คนตัวเล็กๆบนโลกใบหนึ่งเท่านั้นเอง จริงๆแล้วเรามันไม่เท่าเทียมกันหมดนะคะ เขาสอนเรื่องความพอเพียงในการดำเนินชีวิต จริงๆแล้วเรามีเสื้อผ้าเพียงแค่ห้าตัวเท่านั้นเอง ชุดหลวมสามชุด ชุดส่วนตัวสองชุด ของใช้จำกัด แล้วก็เก็บเป็นล็อกเกอร์เล็กๆ ถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยก็ต้องทิ้ง เรามีของแค่นี้แล้วก็ดำเนินชีวิตได้ ไม่ต้องไปโลภนะคะ แล้วก็คุณแพทย์ยังบอกอีกว่า ข้างในเนี่ยเขาก็จำกัดเรื่องเงินที่ใช้ เวลาญาติมาเยี่ยมซื้อของให้นอกจากที่ทางหลวงให้ ก็ให้ใช้เงินไม่เกินสามร้อยบาทต่อวัน ตอนที่เข้าไปอยู่แรกๆเนี่ยกว่าจะปรับตัวได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยคุณมดดำก็ได้ถามต่ออีกว่าแพทหน้าตาดีขนาดเนี้ยคนอาจจะมองว่าต้องเสียความบริสุทธิ์ออกมาแน่ๆ อันนี้เป็นเรื่องจริงไหมนะคะ แพทก็ได้หัวเราะก่อนจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของรสนิยม มีใครเข้ามาก็ต้องปฏิเสธเข้าไปว่าผมไม่ได้มีความชอบแบบเนี้ย แต่ถ้ามาเป็นเพื่อน ก็ได้ โอเคนะ ไม่แบ่งแยกเพศ เป็นเพื่อนกันดีกว่า เมื่อรู้คนแรกคนต่อไปก็จะรู้ต่อ ไม่ได้มีการบังคับอะไรเหมือนในหนังนะคะ ชีวิตจริงไม่มีแบบนี้ปกติสุขดีเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์นะคะ ที่คุณมดดำได้สัมภาษณ์คุณแพท เพาเวอร์แพท นะคะ ในรายการแชร์ทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังถ้าอยากฟังแบบรูปแบบเต็มนะคะ ก็สามารถไปติดตามคลิปย้อนหลังนะคะ ของรายการแฉได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็นำเรื่องราวข่าวสารความบันเทิงนะคะ เกี่ยวกับคนในวงการบันเทิงมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ